สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็ตอนนี้อยู่กับนี่แก้วเองเหมือนเดิมเลยครับผมก่อนอื่นมาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้กับพี่แก้วด้วยนะครับผมวันนี้นะคะเราจะพาน้องๆมาตามล่าหาฆาตกรนะครับผมใครจะเป็นฆาตกรตัวจริงและใครจะเป็นผู้ที่บริสุทธิ์นะคะมาดูกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะบอกเลยว่าเกมนี้เชื่อถือคนได้ยากมากเดี๋ยวเราไปดูกันว่าน้ำหน้าที่อยู่ตรงนี้ใครจะเป็นฆาตกรตัวจริงโอ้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  ชมหน้าชมหน้าชมหน้าไอ้ผู้
ปิดไมค์ปิดไมค์ครับพี่แก้วเลย
ไอ้ผู้ร้าย
เกมแรกผมเป็นเกมแรกผมเป็นฆ่าเลย
โอ้โหใช่เหรอแตมเป็นเหรอ
ได้เกมแรกผมเป็น
อ่ะแน่ใครเป็นอ่ะ
<coughs> ผมฆ่าพี่อิงด้วย ผมฆ่าพี่อิงคนแรกเลย
เอาจริง
ได้มาเลย
อืมเพราะเขาเล่นคอยนาน
เฮ้ยทำไมมันเงียบกันจังอ่ะเอาดี
เลย
ใช้เวลานานยังอ่ะคนฆาตกร
ฮะ
ตามมา ตามคนแรกเลย
ตื่นเต้นอ่ะ
ฆาตกรมันจะใช้เวลาหมดอยู่แล้วเนี่ย
เขาใครเข้ามาเล่นใหม่ป่ะวะ ไอ้เป็ด
แก้วตาย
ทำกันได้ลงคอมาก
ไม่เขาแบบ เข้ามาเล่นใหม่เปล่าดูเลือกนานนาน
อืมก้อนอีกปะเนี่ย ก้อนอีกเปล่าก้อนอีกปะเนี่ย
ไอ้ย
ใส่
ก้อนอีก
กล้องกล้องกล้องอีกเปล่ากล้องอีกเปล่ากล้องอีกเปล่า
ท้อง
เออไอ้กล้องอ่ะชอบ
เออแค้นมัน
กล้องชอบทำร้ายแป๊ด
เอาแล้วก้อนอีกแล้ว
ไอ้
<laughs>
อ๋ออย่างนี้เราก็ฆ่าพี่แก้วได้เลยดิ
ต้องดี
อ้าวต้าเหรอ
อะไร
ต้าบอกว่าต้าจะฆ่าพี่แก้วอ่ะเอาแล้วถ้าพี่
ไม่ใช่
อ่าตาก็
ตายนี่แปลว่าต้าแล้วเนี่ย
เอาก็พี่แก้วได้เป็นแล้วไงพี่ก็พี่แก้วได้เป็นแล้วไง
เลยเนี่ย พี่แก้วได้เป็นแล้วก็เลยฆ่าพี่แก้วได้ตาฆ่าเลยตาฆ่าเลย
เออ
เราตายแล้วเนี่ยตาฆ่าใช่ไหม ไม่ตาหัวเราะทำไมตาหัวเราะ
ไม่ใช่
อุ้ย
ไม่ใช่
ต้าฆ่าแต้มปะเนี่ย
ไม่ใช่
ตาเลยไม่ทำอะไรเลยตาหัวเราะ
อุ้ย
ไม่ได้เป็นไม่ได้
ทำไมอ่ะ
น่ะ
เป็น
เสียงดูเสียงไงดูเสียงไง
ตาเราให้โอกาสตาหน่อยตามาเราเราให้โอกาสตา
ไม่ได้เป็นครับ
แล้วตาหัวเราะทำไม
ไม่ได้เป็น
หัวเราะทำไม
ก็หัวเราะเฉยๆคนอารมณ์ดี
ไอ้กอน เอ๊อิงเงียบๆอ่ะตอนเนี้ย
อะไรพี่แก้วกินน้ำมา
อ๋ออ๋ออุ้ย ไอ้กอนโดน
ตาแค้นเราใช่ไหมตาแก้แค้นเราใช่ไหม
กูตาย
ไม่ได้เป็น
ตาแก้แค้นเราใช่ไหมตา
ไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็น
ไอ้กอนบอกกูตาย
ตาแก้แค้นเลย
ไอ้กวางไม่เคยอยู่หลังๆเลยนะ
อ๋อ หน้าตาแก้แค้นเราจริงๆด้วย
เรียบร้อย ไอ้ตา ไอ้โต้
เดี๋ยวโต้ไป
ก็คนข้างๆนี่
ไอ้โต้ไอ้โต้ไอ้โต้นี่ตัวดี
ไอ้โต้ไง เออไอ้ตัวเงียบเนี่ย
อืม โหไอ้ตัวเงียบมีหลายตัวเลยเนี่ยในเนี้ย
นี่
อุ้ยอุ้ยใครฆ่าฉัน
พี่แก้วตายเหรอ
เออ
เฮ้ย
อุ้ย
โทษโทษโทษ
แก้วโต้พี่โต้โต้
อืม
ไอ้โต้เมื่อ
โต้โต้
ไอ้โต้เลยพี่ไอ้โต้ไอ้
กี้พี่แกล้ง
โต้โต้
โต้ไอ้โต้ไอ้โต้
ไอ้ต้าไปแล้ว
กล้องหรือเปล่าพี่
พี่ว่าน่าจะไอ้โต้ฮะไอ้เมื่อกี้ฉันพูดถึงไอ้โต้อยู่
ต้องหรือเปล่า
กล้องหรือเปล่า
คนเดียวอะ
ต้องหรือเปล่า คนอื่นเขาอาจจะแบบ
เออบางทีเขาอาจจะร้ายเงียบ
กล้องไม่น่าจะกล้าฆ่า
อาจจะไม่ฆ่า
นะ
พี่แล้วนะ
พี่ก็ได้นะ
ลองดูพี่
อืมพี่แน่ใจเหรอ พี่แน่ใจเหรอ
ปล่อยเลย
ไม่ลองไม่รู้นะ
ทำไมเป็นค่อยอืม
เออพี่ไม่
หัวม่วงหรือเปล่า
ลองลองก็ไม่เสียหายหรอกพี่
แต่พี่ว่า
ไม่เสียหายหรอกพี่ไม่เสียหายหรอก
อาจจะเป็นหัวม่วงก็ได้
น่ารักไหมไม่เสียหายเราพี่ก็แค่ไปยืนรอหน้าล็อบบี้แค่นั้นเอง
พี่ว่าโต ดีมาก
พี่เลือกค่ะ
เนี่ยแหละไอตัวเงียบๆนี่แหละตัวดี
จะรอฆ่ากันเองพี่มันจะรอมีดฟันกัน
ดีแม็กกูไงดีแม็กกูไง
อืม
กูไงกูไงเออ
เออเมื่อกี้ภูเออ
เออ
เออสวย
ไง
ตาเทียมอ่ะแบบโคตรเทียมอ่ะ
<laughs>
ไอโต้ไอโต้ฆ่าภูไปแกผมบักเข้าไป
เอเออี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 เอโจถึงโจ
ใช่เหรอ
เออ
โจถึงโจโจถึงโจถึงโจถึงโจเอเออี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 เอจะเจอกันกี่โมงเนี่ยอยู่คนละมุมกันเลยโหตาเลิกนานจังตา
เอ้า โตต้า
อะไร
เออ
ตาเลือกโคตรนานอ่ะ
แก้วหรือเปล่า
เนี่ยต้าสงสัยอีกแล้วว่า
พี่แก้วหรือเปล่า
อุ้ย
อุ้ยตก
อ่า
ใครฆ่าภ
ใจ
หน้าขมับ
ู
โอ้โหตายคนแรกเลยเหรอ
ข้างๆหรือเปล่าใครแค้นอ่ะขาวหรือเปล่าเสื้อขาว
ดีแม็กหรือเปล่า
กูคนสนิท
เออดีแม็ก
ภูดีแม็กหรือ
อ่ะกูคน
หรือเปล่าดีแม็กหรือ
เปล่า
สนิทอ่ะคนสนิทอ่ะ
เปล่า
เออดีแม็กนะดีแม็กนะ
เสื้อขาวหัวดำหรือเปล่า
อาจจะดีแม็กนะ
จริงพี่ว่าดีแม็กเนี่ยแปลกๆ
ไม่ด่าคนสนิทอ่ะ
แต่
อาจจะ
อืม
ตอนตาพูดตา
ดีแม็กนะ
อะไรยิ้มอะไร
ยิ้มนะ ตอนตาพูดตายิ้มนะ
อะไรอ่ะ
เออแต่เมื่อกี้ต้าแบบดูพูดมีพิรุธอะ
ยิ้มอะไรครับ
ไม่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
การทะเลาะกันเองครับ
อย่ามองเราอย่ามองเรา
ไม่เหมือนลังเล
เรียบร้อย
เรียบร้อย
<laughs> ไอ้ต้าจริงด้วย
ไอ้ต้า
บอกแล้วมันยิ้มนะตอนพูดอ่ะ
ผมบอกแล้ว ว่าต้ามีพิรุธ
ดูออกขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
มันยิ้มนะ
ถ้ามึงยิ้มอ่ะ
ตอนพูดมันยิ้ม
ต้าเองดูมีพิรุธอะเองพิรุธออกอะ
ไอ้ตอนฆ่าครับพูดด้วยครับอย่างเงียบครับตอนฆ่าพูดด้วย
เอ้ยนานนะแตมเนี่ย
เออแต่
เออแต่เมน ตาแต้มตายเนี่ยไม่ต้องสงสัยแล้วแต้ม
อืม
ใช่เปล่า
ตายแล้ว บอกเนี้ย
เอ้ยแตมโตหรือเปล่าแตมโตเปล่า
เออเอ้ยนั่นน่ะใครขำไอ้โต้ขำไอ้โต้ขำเต็มโต้ขำ
เออโตขำเนี่ย
เอ้ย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 
เฮ้ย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 
อะไรแกไอ้การที่อะไร
พี่อีโอ้ย เฮ้ย
พี่พี่เป็นมากี่ปีถ้าแตมจะเชื่อเราก็แล้วแต่
แต่ไม่อิงจะมามองพี่ทำไมล่ะ
ตาม
อิงอิง
เฟซตาม
อยากเชื่อเราก็แล้วแต่
อิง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 
เอออยากเชื่อเราเขาก็แล้วแต่เลยแตม
ไม่ต้องเชื่อหรอกไอ้โต้
ไม่ต้องสนใจพี่หรอก
ไอ้โต้มันโกหก
เออเอาเลยเอาเลย
อืม
เออ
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 เออกูบอกแล้ว ไม่เชื่อกูเอง
พี่แก้วอย่าอย่าอะไรล่ะ
อืม
อย่าอะไรอะ
ไม่อยาก
อะไร
อะไรอะ
อย่าอะไรเป็ด
น่าสงสัยหลายคนอ่ะ
พี่ไม่ฆ่าแป๊ดซ้ำหรอกพี่ไม่ทำแป๊ดแล้วพี่ฆ่าแป๊ดไปแล้ว
ไม่เหลือ
เนี่ยยิ่งพี่พูดสงสัย
แปดเธอดิมันมันมันอยู่โซน
นู่น
พี่
ซ้ายๆ
นู่นนู่นทางโน้น
อ่ะ
อะแปด
ทางโน้นไอ้แป๊ดทางโน้นไอ้แป๊ดทางโน้นไอ้เป็ดเอ็งไม่เชื่อพี่นี่ไงเห็นไหม
เอาแล้ว โอ้ นี่
อย่าได้ พี่ฆ่าคนอื่นไม่ได้จริง
ไม่ ตอนนี้มันรู้
เดี๋ยวนะแล้วประเด็นคือกรอะโดนบ่อยมาก ไอ้กรเป็นบ่อยมาก
ก็ดูมันทำดิพี่ก็ดูมันทำพี่ดูมันทำก่อน
ไม่มีใครฆ่าพี่พี่เลย
มันยังไม่ทำเครียดเลยเด็กกูโดนใส่ร้ายแล้วเนี่ย
เออพี่ฟี่เป็นหรือเปล่าเนี่ยพี่ฟี่เงียบๆเนี่ย
พี่ฟี่เขา
เขา
แต่
เงียบ
เงียบ
ตอนแรกเรา
มากเลย
อยู่แล้ว
จะฆ่าพี่พี่แล้วแต่แต่แต่นึกภาพไปตอนวันที่สิบแปดไง
โอ้
นึกนึกภาพอยู่
กลัวกลัวพี่ฟี่ไม่เลี้ยง
อ่า
ไง
ผมผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ย
ใครตายอ่ะ
ต้ารู้ป่ะวันที่สิบเอ็ด
ไม่ทำไมเขาเลือกนานจังเลยอ่ะพี่พี่หรือเปล่านี่
ใครอ่ะ
อุ๊ยอุ้ย
โตตาย
ไอ้ตู้
ทำไมเลือกนานจังเลยอ่ะใครวะ
ไอโตตาย
ต้าหรือเปล่าโต้
โตอย่ามองมาโต
โตโตที่พี่
อย่ามอง
โต้โต้ไอ้
โอ้ยมุ่ง
ที่พี่
โรคจิตเดินมองมึงไอ้โต้มันกล่าวหาฉันน่ะ
แก้วเลย มุ่งพี่แก้วเลยโอ้ย
ไอ้โต้ เอออิง
อืม
ไม่มีใคร
อิงพี่ว่าพี่ฟี่ว่ะพี่ฟี่เงียบที่สุดในบรรดานี้ละ
พี่พี่เลย
ไม่พี่พี่เขาไม่อยากเปิดไมค์
พี่ฟีไม่น่าฆ่าหนูหรอกพี่ทำหนูไม่ลงหรอก
โหย
พี่ไว้ใจจัดอ่ะไว้ใจเกิน
ลองดูเอาเอาลองดู
เอาลองคุณลอง
ไว้ใจเกิน
ลองดู
โหวตดูคุณลองโหวตดู เฮ้ย
เออเหนื่อยว่ะ
ต้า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 อิงอุ้ยเอาแล้ว
หน้าพี่
พี่ฟี่
เห็นไหมเห็นไหม พี่แก้วดูศพพี่พี่
น่าสงสารว่ะ
ผมพี่บอลเลย
เต็มหน้าเลย
มีเต็มหน้าเลย
ไอ้โต้ไอ้ฆ่าพี่ฟี่อย่างนี้เลยเหรอ
เอามีไอ้ต้นอ่ะ
เอาเล่นนี่เล่นมาภายนานเลยเนี่ย
ใครใครฆ่าฉันคนแรกนะฉันฉันงดแจกนะเว้ย
ไอ้แฟน
เอาดิ
ไป
ฉันเราฉันริบรางวัลนะเอาดิ
ขู่เข็นนะอันนี้คือขู่เข็นนะอันนี้คือขู่นะ ฆาตกรเก็บบี้ไม่ทันเลยเมื่อกี้พี่
แบบฆาตกรมาอยู่หน้าพี่แก้วแล้วพี่แก้วพูด
กำ
เออแบบวิ่งเลย
มาเดิน
เก็บมีดให้ไม่ทันอ่ะ
เออกำลังถือมีดจะจ้วงเลยอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยอุ้ยเขาโหด
เรียบร้อย ไม่เก็บว่ะ
ไอ้นี่เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เก็บพี่
ไอ้นี่แม่งท้าทายว่ะ
พี่ฟี่หรือเปล่า
เนี่ยแล้วเขาเอาตูดเขาไปเขา
พี่พี่ฟี่หรือเปล่าพี่
แก้วไอ้ แก้วไอ้โต้อ่ะพี่แก้วไอ้โต้เปล่าไอ้โต้อ่ะ
พี่ฟี่หรือเปล่าพี่
พี่แก้ว
พี่
ดีแม็กหรือเปล่าพี่แก้วดีแม็กหรือเปล่า
พี่แก้ว ผมว่าพี่ฟี่ ผมว่าพี่ฟี่พี่ฟี่เขาไม่กลัวเขาไม่กลัวเขาจ่ายได้โอ้ย
เออ
แต่ว่า
ไอ้เฮียที่เป็นอะไรกับกูดิ ไอ้โต้ไอ้สัตว์เดี๋ยวจะ
เออหรือว่าพี่ฟี่วะแต่พี่ฟี่เขาก็ไม่กลัวนะ
เอานิดเดียวเขาจ่ายได้อยู่แล้วพี่เขาไม่กลัว
ใครกล้าทำพี่แก้วแบบนี้
แต่เขากลัวพี่งอนนะเขาก็กลัวพี่งอนอยู่นะ เขาก็กลัวพี่งอนอยู่นะ
พี่ก๊อต
เออว่ะ
หรือเปล่า
เฮ้ยเวลาจะหมดแล้วไอ้เชี่ยเวลาจะหมดเวลาจะหมด
พี่แก้วหรือสิบวิพี่ พี่จะหมดแล้ว
ไอ้พี่สักคนนึงพี่สักคน
เวลาจะหมด
โอ้โหมุ่งเลยมุ่ง
นึงพี่สักคนนึง
พี่เร็วทุกคน
แต่ข้างหน้าพี่เลยข้างหน้าพี่เลย
สักคนหนึ่งพี่สักคนหนึ่ง
เออ
ทูฟี่
พี่อ่ะ
เรียบร้อย
ไอ้ดี
ดีแม็ก
แตก
แม็ก
ไหมบอกแล้ว
ดีแม็ก
จริงอ่ะ
ไอ้ตาฆ่าเราเหรอตา
อะไร
ตาฆ่าเราเหรอ
อุ้ยน้องพี่
เอ้ยแต่ต้าเสียงสูงนะ
เอา
ตา
เออ
ต้าเสียงสูงนะอะไร
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะ
ตาตอนโต้แม่งอยู่กันครบเลย
อืมนี่แหละเดอะแก๊งของแตมนั่นแหละ
เออเดือดแก๊งแต้มทั้งนั้นอ่ะ
อืม
เออ
ไหนแก๊งแต้มทั้งนั้นเลยแต่สามคนอ่ะ
แตมรักใครแตมก็เลือกคนนั้นน่ะ
โตเนี่ยโต
อ้าวไปลงพี่ฟี่ได้ไงวะ ไปลงพี่ฟี่ได้ไง
เอ๊ะ
<laughs>
เอ๊ะ
ไปลงพี่ฟี่เฉย เฮ้ยโต้อีกแล้ว เนี่ยไม่เปลี่ยนคนเหลือ
เฮ้ยอีกเกมนึงเดี๋ยวไปฆ่าพี่แก้วนะ
มาเลยดูดูโต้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 
รอดมั่งวะ
เอ้าตายคู่
เออ น้ำค่าเขาดีกว่าไหม
เอ้ยมันกระโดดยังไงอะทุกคนเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
ค่ะ
อันนี้หลอกหรือเปล่าปกติพี่ไม่พูดนะอัน
หลุดหรือเปล่า อ๋อ
มันกระโดด
นี้พี่หลอกหรือเปล่าปกติ
หลุดหรือเปล่า
ยัง
พี่ไม่พูดนะอย่านะ
หลุดหรือเปล่า
อะไรแต้มตลกเหรออิงตลกเหรอ ไอโต้เปล่าเอ้ยโต้ตายแล้วที่ไหว
เฮ้ย ไอ้โตตายแล้วพี่ <laughs>
เอ้าเอ้า เอาแล้วหลุดแก้วหลุดรอบสอง
มันยังนั่งพิมพ์อยู่เลยว่าฝากลบค่าเจ็ด
ชัดเลยชัดเลย
หลุดรอบสองหลุดรอบสอง
วิพี่ลบเจ็ด
ห
แล้วพี่แก้วหูลุดสองรอบยังไง
ชัด
เฮ้ยไอ้โต้
รถเจ็ด
เลย
มันบอกว่าฝากฝากค่าลบเจ็ดหน่อยอ่ะใครใครจะ
ลบ เจ็ดเหรอ
อะไรผม
ปากกาเลเซอร์
อุ้ย
ไง
สองรอบ
ไอ้บู
เฮ้ย
แค่ที่อิงชอบฆ่าแปดชอบฆ่าผู้หญิงด้วยกัน
เออเอออิงอิงเอ้ยเออใช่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 อิงอิง
หา ไม่มีแล้วครับแก้แค้นครั้งนี้คือจบแล้วครับผม
พี่อิงพี่รักหนูไหมพี่อิงพี่รักหนูไหม
พี่รักแฟนพี่ครับ
เอาฆ่ามันเลยแป๊บ
ขอบคุณนะคะ
เอาหมดเลยหมดเลยหมดไปเลย
โอ้ยเต็ม
เห็นไหม
พี่รักแฟน
ห้าคนนี้เหลือใครบ้างวะเนี่ย
หวานเฉยปุบปากไอ้โต้ไอ้สัตว์พี่แก้วไม่เอาช็อตนี้ลงหรอก
เหลือพี่อิงเหลือพี่อิงพี่แก้วตาโตผมเอ้ยตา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 กรผม
พูดได้
อ่าแค่ฆ่าคนอ่ะ
เออต้าแค่เลือกคนอะ
ไม่
รอดเว้ยเช้านี้รอดเว้ยรอดเว้ยใครอะผู้
ไม่ได้เลือกผมดำผมดำเนี่ยผมดำ
อุ้ย
เอาเร็ว
ภูภูเชื่อเราภูภูเชื่อเรา
ภูพี่ว่าไอคนที่พิมพ์พี่แก้วพี่แก้วบ่อยๆเนี่ยไอกรเนี่ยตัวดีอุ้ยดู
แก้วภูพี่แก้วพี่แก้ว
slow ไปหาเลยอะ
โอ้ยอย่าเดินมาภูอย่าเดินมา
อุ้ยพี่มันชนะโอ้ย ทำไมเดินสโลว์จังอ่ะ
เออโคตรโลอ่ะ
ทำไม slow ขนาดนั้นอะ
เออเดินเหมือนเดินโลโมชั่น
เดินมาอย่างเท่อะ
โคตร slow
เลือก
เดิน
อะ
ผิดที่หมานะ
สโลให้ลุ้นนะให้ลุ้นให้ลุ้น
เลือกผิดที่หมานะ
เดินสโลให้ลุ้น เรียบร้อย
เห็นไหม
เออเรียบร้อย พี่แก้ว
เรียบออก
พี่พี่จ่ายตังค์เหรอพี่
เอ้า
พี่พี่
พี่พี่เติมโลเพื่อดูเนี่ยนะ
เฮ้ยคุณรู้ผมใส่โลบง Robux บ้าใครไปเติม เพิ่งเข้าเกมมา
อ้าวแล้วพี่ฟี่รู้ได้ไงอะว่าเป็นต้า
พี่รู้ได้ไงอ่ะ
ผมเดา
เดา
หูแล้วเดาแม่น
ว่า
โอ้
เกิน
ใช่
เดาแม่น
คุณจะบอกว่า
เอ๋เหมือนเหมือนไอ้โต้เลยเหมือนไอ้โต้เลย
เกิน
ต้าไม่ใช้ผมเยอะไงต้าไม่ใช้ผมเยอะพี่พี่เลยรู้
เปิดมาแล้วพี่เล่นเปิดไมค์ซะขนาดนั้นนะใครจะไปสงสัยพี่
เออจริง
ไม่พี่
อ่าเรียบร้อย
เรียบร้อยตาย
ใครทำพี่พี่อ่ะไอ้โต้แน่นอนพี่
ไอ้แก้วพี่บอกว่า เดี๋ยว ไม่เดี๋ยวรอบนี้เขาเติมบักจริงนะ
เออ
ไอ้โต้แน่นอนอ้าวไอ้กอนหลุด
ไม่รู้นะ เอาก้อนไปไหนอะก้อนหลุดเหรอ
ดูพี่ดูแคร์นะคนนั้น
พี่พี่
พี่ฟี่ถ้าพี่ฟี่แล้วผมอ่ะผมแบนนะ
พี่ดูแคร์เขานะ โอ้โห
เอาดิ
มีด้วยเหรอ
ผมแบนอ่ะผมเตะออกด้วยเอาดิ
พี่พี่
โอ้ย
ห้าร้อยพี่
โอ้ย
โอ้ยโคตร
ร้อยปลด
อ้าวพี่ฟี่กล้าเปล่า
น่ารัก
ร้อยปลดแบน
ง้อนานนะพี่
ขนาดนี้อะพี่พี่ขนาดนี้แล้วอะ
ไม่พี่
ง้อ
ขนาด
พี่อยากปิดคลิปไวหรือเปล่า
นานนะพี่
ผมผมเตะออกแคนอ่ะผมเตะออกแคนอ่ะ
พี่อยากปิดคลิปไวหรือเปล่า
พี่พี่ง้อนานนะพี่คนอื่นกว่าเชื่อหนู
ทำไมพี่ต้องขู่ผมด้วย
อ๋อมันอาจจะน้อยไปวันนี้ผมขอสามพันเอามา
ไม่
หนี
เขาว่าเป็นคนทำ เขาว่าเป็น
เฮ้ยไม่ใช่
หลอดทะลุอ่ะ
คนทำแบบลบหลู่ผม
หนูพี่ฟี่ ไม่ใช่หนู เห็นไหม
โอ้โห
พี่แก้วเนี่ย
พี่แก้วพี่ขู่อย่างนี้เลยเหรอพี่
ขู่อย่างนี้ใครจะกล้าฆ่าพี่อ่ะพี่ขู่อย่างนี้
พี่ขู่อย่างนี้ใครจะกล้าโหวตพี่ดีกว่า
แก้ว
พี่ฟี่ซื้อเป็นฆาตกรปะเนี่ย
เออผมว่า
พี่ซื้อเป็น
เออพี่ฟี่
ใช่
ฆาตกรหรือเปล่า
หรือเปล่าพี่ฟี่หรือเปล่า
อืมฆาตกรมันมีซื้อนะพี่มันมีซื้อ
พี่ฟี่หรือเปล่าพี่ซื้อเป็นฆาตกรหรือเปล่าเนี่ย
อย่า
พี่ฟี่หรือเปล่าพี่
มีซื้อแปดเจ็ด
อย่า
แก้ว
ห้าเลยบัส
ใส่ร้ายผม
พี่ว่าใช่ว่ะ เพราะว่าคนอื่นไม่น่าจะกล้า
ผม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 ยังไม่ทำพี่เลยนะเมื่อกี้
พี่ไม่ทำผมแต่ผมทำพี่ว่ะ
พี่คิดเอา
ไอ้โต้ไอ้โต้กล้าไอ้โต้กล้าพี่ต้องเชื่อ
แ
หนูว่าพี่ลบเจ็ดอะพี่ลบเจ็ดเงียบ
ผมนะนี่ผมพิมพ์ให้ ผมพิมพ์ให้
พี่อิงเป็นพ่อ
เอ๊ะแต่เดี๋ยวนะ
ฉัน
แต่ทำไมแป๊ดมีเสียงขึ้นมา
พี่พี
พี่ว่าแป๊ดพี่ว่าแป๊ด
่
เมื่อกี้จอมืดป่ะแป๊ด
ไม่มืดค่ะ
เอ้าไอ้อิมไอ้แป๊ดไม่มืด
เอ้า ช้าไม่มืด
อ้าว
ไม่มืด
อะ ใช่หรือ
อะไรนะ
ลองดูสิลองดูลองดูลองดู
เปล่า อ๋อ รักพี่เปล่ารักพี่เปล่ารักแค้นพี่เหรอรักแค้นพี่เหรอ
ไม่มืด
รักค่ะรักมากด้วย
ไม่มืดเฉย
โอ้โห
อ่ะลองดูลองดูลองดู
อะไรอะไรกัน
ไอ้ลบเจ็ด
เห็นไหมเห็นไหมเห็น
กันเนี่ยว่าเลย
หน้าจอไม่มืด
ไหม
พี่กับ
เอาแล้วมา
ไม่รักทุกการ
มาเลย
มาพี่ฟีวิ่งพี่ฟีวิ่งดิพี่ฟีวิ่ง
พี่ลุกสิ
พี่ฟีลุกลุก
พี่ลุก
ลุกเอ้าลุก
พี่ลุกพี่ลุก
ต้องทำ พี่
เฮ้ยไอ้ตาเงียบว่ะก่อนตาเงียบ
เลยครับ
ไอ้ตาจะคือตอนป่ะ
ไม่ใช่ก่อนอย่ามาก่อน
ใช่
ไอ้เป็ด
แต่แต่ตาโก
โอ้ โอ้ยนี่
เอาจริงๆป่ะ
แตมแตมแตม
คุยขี้เหนืออ่ะ
แตมแตมคนคนมาผมอะมาผมสีส้มอะแตม
แตมพี่ว่านี่นี่แตมพี่ว่าหัวหมวกแดงแตมหัวหมวกแดงไม่ใช่พี่พี่เป็นคนบริสุทธิ์
อืม คนเป่าหูตามหรือเปล่าคนเป่าหูตามหรือเปล่า
จำจีมะเขือเปาะแปะ
โอ้โห
โอ้โห
นั่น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 แตมหมวกแดงแดงอะหมวกแดงแดงข้างพี่อะแตมหมวกแดงอะ
โอ้โหเหี้ย แม่งเล่นกันดีเลยสัส ไอ้ตามไอ้ตัวใส่หูฟังหรือเปล่าไอ้โต้เปล่านะ
ไอ้น็อต
นี่น็อต
เรียบร้อยเนาะ
ภูเลิกเลยภูเลิกเลย
โอ้เอามะพร้าวไปฟาดหัวมัน
ภูเลิกเลยภูเอาคนที่แบบ เอาคนที่แบบคิดว่าคิดร้ายกับภูอะดีแม็ก
ดีแม็ก
เอาเราใช่เรา
เอาแล้วดีแม็กเป็นด้วย
โอ้ยใช่ด้วยอ่ะ
ใช่ด้วย เราใช่ด้วย
ไม่ใช่ด้วยอ่ะเราถูกได้ไงอ่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับแมปฆาตกรนี้นะคะก็บอกเลยว่าถ้ามาเล่นกันเป็นแก๊งได้นี่คือสนุกมากทุกคนและยิ่งถ้าแบบคนในทีมเปิดไมค์นะโอ้โห จะมันยิ่งกว่านี้นะคะนี่ขนาดเปิดไมค์กันแค่ สามสี่ คนนะทุกคนยังเจียวจ้าวเบอร์ตองขนาดนี้นี่ถ้าเปิดครบทุกคนนะไม่เหลือนะคะใครอยากลองมาเล่นนะคะชวนเดอะแก๊งมาเลยทุกคนมันจริงแบบนี้นะคะยังไงก็ดูคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเป็นกำลังใจให้พี่แก้วด้วยนะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้านะคะจะมีแมปอะไรสนุกๆมาให้เล่นอีกเดี๋ยวรอติดตามกันเลยแล้วกันสำหรับวันนี้ขอตัวกันครับบ๊ายบาย
เรื่องมันสนุกนึกถึงช่องในแก้วเองเอามาเล่นกันให้สนุกไลฟ์สดทุกวัน คลิปนี้ให้ดูไม่ว่าเกมของเล่น